ก็ขอบคุณค่ะ ท่านประธาน อ้าวน้องฟ้า สวัสดีจ้าฟ้าประธานโอ้ขอบคุณนะคะที่แวะมา คิดถึงเหมือนกันจ้า ขอบคุณนะคะ ฟ้าประธานนะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่แวะมา เลิกงานแล้วบอขอบคุณนะคะ แค่แวะมาก็ดีใจแล้วนะจ๊ะกำลังซุปหน่อไม้ <laughs> ว่าจะทำซุปหน่อไม้น้องฟ้า <laughs> คิดถึงเหมือนกันเนาะคิดถึงน้องฟ้ากินส้มตำอ่ะ กินหน้าเด็ดอร่อย เผ็ดเผ็ดไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเนาะ <laughs> ไม่รู้ตั้งกล้องใส่ย้อนแสงหรือเปล่าหามุมตั้งมันย้อนแสงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องคิดฮอดคิดฮอดเด้อครับ ดีใจหลายๆจ้า ดีใจหลายค่ะ <laughs> จ้าขอบคุณจ้าคือกันจ้าเห็นก็เห็นฟ้าประทานมาก็ดีใจจ้าไปเที่ยวบ้านน้องหมื่นเขาหรือยังเนี่ยเศรษฐีหมื่นล้านน่ะ ไปหาเขาได้เด้อ <laughs> เศรษฐีหมื่นล้านแล้วอีกฝนตกเย็นฉ่ำในของใครเนาะคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยเด้อจ้าเด้ออ่านจากจอมองไม่เห็นน้องฟ้า <laughs> สายตาก็ไปเที่ยวหมดแล้วน้องฟ้า <laughs> ดีใจจ้าดีใจ สวัสดีค่ะ คุณเพื่อนพิมพ์ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจจ้ะขอบคุณมากจ้ะเดี๋ยวจะให้ท่านถ้าไม่เห็นน้องไปเที่ยวหาก็เป็นพิธีกรเด้อจ้าเด้อเพื่อนพิมพ์ แม่พิมพ์อุ้ยบอกมาเจอฟ้าประทานใช่ไหมคุณเพื่อนพิมพ์ <laughs> บางบ้านก็จะเจอพิธีกรนะจ๊ะเราแบ่งๆกันไปเนาะแบ่งกันไปให้กำลังใจเพื่อนๆจ้ะเพราะว่าน้องไปสายหนึ่งพิธีกรแกก็ไปสายหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แบ่งกันไป ถ้าน้องไปทางนี้พิธีกรก็ไปอีกทางหนึ่งผัดกันไปจ้ะก็ขอบคุณเด้อจ้ะขอบคุณ ก็เพื่อนพิมพ์ คุณเพื่อนพิมพ์ก็บอกสวัสดีทุกบ้านจ้ะแล้วก็ขอบคุณลมบนเพื่อนที่อยู่ข้างบนเด้อจ้ะที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะก็มานั่งนี่แหละเฉาะๆหน่อไม้เนาะ <laughs> จะทำซุปหน่อไม้มาหน่อไม้ไปซุปเด้อท่านประธานที่เคารพฮ่าฮ่า <laughs> เพื่อนพิมพ์บอกคิดถึงเนาะไม่ค่อยเห็นท่านประธานเลย เดี๋ยวต้องเข้าไปแอบดูสักหน่อยละ ครั้งนี้อาจจะถ้าไปไม่ทั่วถึงใครก็ต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะ ถ้าใครคิดถึงใครก่อนก็มาก่อนมันก็จะได้เห็นก็จะได้ไปบางครั้งแต่ละบ้านก็เพื่อนเยอะขึ้นเนาะก็ก็อาจจะมีลืมมีลืมกันบ้างก็มีจ้ะเนาะ เพราะว่าแต่ละบ้านก็เพื่อนเยอะขึ้นเนาะ <laughs> อ่าน้องหมื่นก็สวัสดีคุณเพื่อนพิมพ์ ก็ขอบคุณเพื่อนพิมพ์แล้วก็ขอบคุณน้องเศรษฐีขอบขอบคุณท่านประธานฟ้าประธานนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณฝนตกเย็นฉ่ำ ฝนตกเย็นฉ่ำนี้เป็นของฟ้าประธานหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะของน้องประธานหรือเปล่าฝนตกเย็นฉ่ำหรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะก็คอมเมนต์ไว้พี่น้องหน่อยเด้อฝนตกเย็นฉ่ำนะ อ่า น้องฟ้าประธานก็สวัสดีครับ ท่านเศรษฐี <laughs> ท่านเศรษฐีเจอกับท่านประธานเนาะเออไปกันได้เลยน้องประธาน <laughs> ฟ้าประธานของเราเนาะ น่ารักเป็น เอ่อ น้องประธานเรานี่ก็น่ารักจ้ะก็ช่วยเหลือเจือกันมาตลอดดึงกันมาตลอดเลยจนผ่านมาเนาะ ช่วยกันล้มลุกคลุกคลานกว่าจะผ่านมาได้นะน้องฟ้าประธานเนาะ <laughs> รุ่นเราทำเนี่ยก็ยากเนาะฟ้าประธานเนาะ กว่าจะดึงกันผ่านมาได้โอ้ แต่รุ่นนี้ก็น่าจะง่ายกว่ารุ่นเราอีกรุ่นนี้น่าจะง่ายเนาะคุณพิมพ์เนาะ <laughs> รุ่นนู้นโอ้ย กว่าจะหากว่าจะผ่าน อุปสรรคเยอะแยะเลย <laughs> หน่อไม้จะหน่อไม้สวยๆเด้อจ้ะ ทำไว้สวยๆเลยจ้ะ กดไฮไลท์สักหน่อยนะจ๊ะเนาะ